You're just too good to be true.
เอาเดี๋ยวเราจะลงเรือกันแล้วใช่ไหมพี่หลังรับประทานอาหารครับ
ได้
แล้วนี่นี่จะไปยังไงครับ
อ๋อเดินลงไปครับ
อ่ะเอาเดินโชว์เลยพี่ โอ้ยนินนินโอ้ยพี่ขอนะผมขอพี่
And I thank God I'm alive. You're just too good to be
พี่ พี่ผมจะลงไงพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
My eyes on you.
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไหนกันพี่
อ่าพาไปเลาะชมป่าชายเลนก่อนเด้แล้ว
อ๋อเลาะชมป่าชายเลนเพื่อที่จะไป
อ่าแล้วไปดู ไปดูฝูงปู
ฝูงปู
อ่า ฝูงปลาตีน
ฝูงปลาตีน
อ่า
น่ากลัว
ฝูงกันโลฝูงลิง
ฝูงปลาตีน ฝูงลิงด้วยนะครับผม
อ้าวใช่
ฝูงปลาตีนเขาปลาฝูงปลาตีนนี้เขาจะลุมมาที่หน้าผมไหมฮะผมเคยโดนทีนึงผมเข็ดนะฮะ
อ๋อนี่ไม่ไอ้นี่ไม่โดนครับนี่อยู่เฉย
นี่อยู่เฉยๆนะเอ
อยู่เฉย
อจะไปดูฝูงปลาตีนฝูงปูแล้วก็จะไปดูฝูงลิงกันนะฮะ
ได้
โอเคเลย
แล้วนี่เอาแอบก่อนได้ปะ
นี่เขาถืออันอะไรนะพี่
เอาแอบก่อนไหม
เอาแอบไม่ได้พี่ตัวนี้ซุปเปอร์สตาร์ของเราฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพอเรียกลิงมาปุ๊บลิงเขาเจอนี่เขาจะไม่มา
จริงเหรอ
อ่าเดี๋ยวดู
ถ้าเกิดไม่มาเขาไม่มาเดี๋ยวค่อยเอาแอบดีกว่าผมอยากเห็นตอนที่แบบเขาเจอลิงเขาจะเป็นยังไง
อ่าเขาร้องเขาร้อง
อ่ะลอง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 
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Don't wanna lonely night. I love
อันนี้ถุงมือยี่ห้ออะไรเนี่ย
นี่นี่นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อะไรอะไรอะไรวิ่ง
อ่าลิงวิ่งแล้วเห็นไหม
ไหนอ่ะ
ดับเครื่องดับเครื่อง
อ๋อนู่นไงลิงลิงลิงอุ้ยตื่นตาตื่นใจลิงลิงมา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 
มาเร็วอ่ะดับเครื่องดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่องมามามาคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่คือ
มา
ฝูงลิงธรรมชาติจริงๆใช่ไหมฮะ โอ้โหมาแล้วฮะ
ใหญ่มานี่เลยใหญ่มานี่
ใหญ่อ้าวรู้ได้ไงว่าชื่อใหญ่พี่มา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 
มาเร็ว
มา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  พี่แล้วแล้วเอาอ่ะเอาเอาอ่ะ
ไม่ยุ่ง
ปึ๊บโอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มารับมารับใหญ่ไม่เอาให้ใหญ่ให้ใหญ่ อ่ะมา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 เออมามามาลูกอ่ะเอาอุ้ยตัวเมียท้องครับ
นี่ไปแล้ว
อ้าวเน้นเน้น เน้นเน้นเอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับอาการของเน้นเน้นอยากให้อาหารลิง อ้าวอ้าว เอ้ยเป็นอะไร เป็นอะไร
ลงไงจะให้บ้างจะให้อาหารลิง
กำลังสื่อสารกับลิงอยู่เป็นอะไรเน้นเน้น โอ้ เอาให้ค่ะโอ้ย กินเลย ให้ให้อาหารลิงนี่เนี่ย โอ้ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะ เราจะเอากล้วยเนี้ยลงให้นินให้ลิงดูนะแต่เปลือกเนี่ยเราจะทิ้งไปนะฮะเปลือกอันนี้เราจะทิ้ง นินนินลูกเอ้ย พอแล้ว เออ
เอาใหญ่เอา
นินนินพ่อขอเหรอลูกนินนินพ่อขอพ่อขอพ่อขออ่าพ่อขออ่าอ่าอ่าพ่อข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 อคืนขอคืน ขอคืนนินนินขอให้ลิง ถ้าทางว่าถ้าเกิดฝูงลิงเขาก็ระแวงนะเพราะว่าโดยสัญชาตญาณแล้วนินนินคือเป็นสุนัขสุนัขเป็นสัตว์ที่แบบเป็นเป็นผู้ล่าฮะลิงเขาจะเป็นผู้ถูกล่าก็เลยแบบเขาจะระวังตัวนิดนึงนะฮะ พอแล้วลูกเอ้ยพอแล้วไปไปไปลูกปิดตาปิดตาปิดตา ไฟดับลูกไฟดับไฟดับไฟดับลูกไฟดับไฟดับ เออแต่ปกติมันไม่ไม่เคยเห็นมันน่าจะอึ้งก่อนนะแต่อยู่ดีนี่คลั่งแบบ
จะโดดเลยนะลองปล่อยดูว่าจะโดดไม่โดด
หยุดไม่อยู่เลย
ได้ได้โดด
คุณผู้ชมครับเนื่องจากพี่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์มาก่อนนะฮะ อาการแบบนี้ทำไม นินนินพอเห็นฝูงลิงแล้วเขาถึงคลั่งอย่างนี้ได้ฮะ
ก็ ทุกตัวหมากับเจอลิงเนี่ยจะควบกัน
สุนัขสุนัขเจอลิงจะควบกันคำว่าควบนี่คือกัดกันใช่ไหมฮะกัดกันนั่นเองแต่โดยปกติแล้วผมไปกับนินนินมาหลายๆสถานที่นะถ้าเกิดเขาเห็นสัตว์ที่เขายังไม่เคยรู้จักมาก่อนเขาจะจ้องเลงเขาจะนิ่งนะฮะแต่ครั้งนี้แปลกมากฮะถือว่าแปลกมากที่เขาเห็นลิงซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เขาคลั่งคลั่งแล้วหยุดไม่อยู่เลยนะฮะ แปลกมากครับคุณผู้ชมอึ้งความแปลกตรงที่ว่า เขากำลังเง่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 งกำลังข้างๆอยู่ปุ๊บยื่นกล้วยไปปุ๊บงับเลยครับเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสทางการไวมาก โอ้ลูกพอแล้วพอแล้ว ปวดหัว